สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ 26 มกราคมนะคะ วันนี้เรามีนัดเก็บคะแนนในเล่มนี้นะคะ อ่านออกเขียนได้เล่มสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเราจะเก็บคะแนนหน้าไหนนะคะ วันนี้เราก็จะมีงาน2หน้าหน้า 88 กับ 89 อ่ะ เราไปดูกันเลย ในหน้านี้นะคะเป็นการคิดวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ เขียนตามรอยแล้วเติมคำตอบด้วยว่าฉันคืออะไร นะคะ ตัวเลือกมีอยู่4ภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือก คำใน4ภาพนี้ไปเติมคำตอบนะคะ ภาพที่1เป็นคำว่ารอเอือนอเรือนเรือนไม่เอกเลื่อน ภาพที่2นออุกอนกอเอียงอเอียงเอียงไม่โทเอียงนกเอียง ทอเอียนอเทียนขอไอไขเทียนไข คำสุดท้ายนะคะชอเอือกอเชือกฟออางอฟางเชือกฟาง ต่อไป อ่านรวมเป็นคำนะคะเลื่อนนกเอี้ยงเทียนไข เชือกฟาง ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยคัดตามเส้นนะคะให้สวยงามให้ตรงกับเส้นนะคะแล้วเรามาตอบคำถามว่าฉันคืออะไรกัน ข้อ1ฉันมีสองขา ตัวฉันสีดำ บินได้ ชอบทำเสียงดัง เด็กๆลองเลือกคำตอบสิว่า ตัวฉันมีสองขาดูซิอะไรมีสองขาง่ายๆเลยและตัวสีดำนะคะชอบทำเสียงดังชอบร้องด้วย นั่นก็คือคำตอบก็คือฉันคือ นกเอี้ยงนะคะเด็กๆเขียนคำตอบและคัดให้สวยงามนะคะคัดตามเส้นได้เลย ข้อ2ฉันทำจากขี้ผึ้ง ฉันให้แสงสว่าง ใช้ไม่นานก็ดับ ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะหมดไปแล้วก็ดับทำจากขี้ผึ้ง คำตอบนะคะก็คือ เทียนไขนะคะ เด็กๆเขียนให้เสร็จนะคะนั่งเขียนไปตามเส้นได้เลยนะคะต่อไป ข้อ3ฉันเป็นเส้นยาว ตัวฉันเหนียวมาก แต่กรรไกรตัดขาดอ้าวอะไรตัดขาด ฉันยาวมาก เหลืออยู่สองคำคือเลื่อนกับเชือกฟางคำตอบที่ถูกก็คือ เชือกฟาง เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายก็ต้องเป็นคำว่า เลื่อน เดี๋ยวเรามาอ่านก่อนนะ ฉันอยู่ตามที่ที่มีหิมะ เธอนั่งฉันได้ ลากฉันไปบนน้ำแข็งนะคะ เลื่อนลากไปบนน้ำแข็ง เด็กๆคัดให้สวยงามตัวเต็มเส้นตรงกับเส้น ประที่เขาให้มานะคะ เป็นเส้นจางๆนะคะ เด็กๆคัดลงไปเลย หน้านี้นะคะ คิดได้เขียนเป็น เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง หน้านี้เก็บคะแนนนะคะ เด็กๆต้องทำเองนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วย ตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังแต่เด็กๆเติมคำตอบเองนะคะ คำที่ให้มานะคะ มีคำว่ารอเอียนอเรียน รอเอือดอเลือดสอเอียงอเสียง ลอเอียงอเลียง เลียงไม่โทเลี้ยง ขอเอียนอเขียน ขอเอียงอเขียง ดอเอือนอเดือน ชอเอียงอเชียง พอเอียงอเพียง เพียงไม่โทเพียง ลอเอือยอเลือย เลือยไม่โทเลื้อย เราก็จะนำคำนะคะ ตัวเลือกต่อไปนี้เติมในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ10 คำ 10 คะแนน ข้อที่1เด็กดีต้องจุดจุดจุดหนังสือ เด็กๆนำคำนะคะ ตัวเลือกด้านบนนี้ไปเติมเพียง1คำเท่านั้นนะคะ ให้ถูกต้องคุณครูอ่านให้แล้วเด็กๆเติมเองนะคะ ข้อ2แม่หั่นผักบน จุดจุดจุดผักต้องหั่นบนอะไรเอ่ย ข้อ3เดือนนี้คือ จุดจุดจุดเมษายน ข้อ4ฤาษีร่ายคาถาโอมจุดจุดจุด เติมเองนะคะ ข้อ5ระวังนะมีงูจุดจุดจุดมา ข้อ6เธอเป็นไข้ จุดจุดจุดออก ข้อ 7 ครู บนกระดาน ครูจุดจุดจุดบนกระดาน ข้อ 8 ปิติ จุดจุดจุดเป็ด20ตัว ปิติจุดจุดจุดเป็ด20ตัว ข้อ 9 ฉันอยู่จังหวัดจุดจุดจุดราย ฉันอยู่จังหวัดจุดจุดจุดราย จังหวัดอะไร ข้อ 10 จุดจุดจุดของมาลีไพเราะมาก จุดจุดจุดของมาลีไพเราะมาก เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ10ข้อนี้ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ ต่อไปด้านล่างเป็นการเล่นเกมนะคะ หาสิ่งของ 11 อย่างที่อยู่ในภาพของอินเดียแดงน้อยแล้วระบายสีนะคะ อันนี้ถ้าใครทำตามลิงก์เด็กๆก็ไปเล่นในเวลาว่างได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ ภาพที่1โบนะคะ หรือเด็กๆจะลองเล่นเองก็ได้นะคะ ไม่ดูเฉลยก็ได้นะคะ ภาพที่1โบเห็นย่างเด็กๆระบายสีเฉพาะภาพสิ่งของ11ภาพเท่านั้นนะคะ ภาพที่2ลูกอม ภาพที่3แจกัน ภาพที่4ดินสอ ภาพที่5เหยือกน้ำ ภาพที่6ไอติม ภาพที่7เรือใบ ภาพที่8ช้อน ภาพที่9แปรงสีฟัน ภาพที่10หวี แล้วก็11ปลา วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ